ได้เหรอ
แล้ว
ไม่เข้าหูก็เลยหาดูใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์
ซอ รีน่านางแบบแดนโสมเจ้าของตำแหน่งมิสบิกินี่ 2016 สวยเด็ดเผ็ดร้อนแรงเหมือนเดิมเกินห้ามใจ กาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้เลยจริงๆสำหรับรีน่าหรือซอ รีน่าเจ้าของตำแหน่งมิสมัสเงินบอดี้บิกินี่ 2016 ถึงแม้จะผ่านมาหลายปี ดีดับแต่เธอก็ยังดูแลรูปร่างได้ดี โดยสาวสวยชาวเกาหลี เจ้าของสัดส่วน 34 23 36 ปัจจุบันเข้าสู่วงการนางแบบเต็มตัว มีทั้งงานถ่ายแบบให้กับนิตยสารชื่อดัง และเป็นพรีเซนเตอร์สินค้ามากมายหลายอย่างแถมเธอยังได้รับฉายาว่า เทพธิดาโดน เพราะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตแห่งการบังคับโดรนในจังหวัดกังวอน เพราะเธอสามารถสอบใบประกาศผ่าน และยังมีผลงานในวงการบันเทิงแดนโสม ไม่ว่าจะเป็นดารารับเชิญในหนังเกาหลี พิธีกรรายการบันเทิง รวมทั้งมีผลงานภาพยนตร์สองเรื่องอึดนรก โดนมหากาฬ และหนังแนวสยองขวัญ เห็นแล้วว่าความสามารถไม่ลดน้อยเลยแถมยังมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ติดตามกันให้กวัก รวมถึงสามีเราด้วยหนุ่มๆคนไหนติดใจในรูปร่างหน้าตาเธอสามารถติดตามผลงานได้นะคะ